คนหล่อมาอีกแล้ว
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ใช่ เออ เดี๋ยวแม่ถ่ายก็ได้ น้องส้ม
เอาหนูถ่ายแล้ววิดีโอ
เออ เอาถ่ายไปเลย
เจ้าฝากประจำให้บอก
เท่มาก วันนี้แม่ได้กำไรมากเลยแม่บิว เพราะว่าได้ดูลูกชายหลายชุด <laughs> สะใจแม่มาก
เนี่ย
น่ารักมาก หล่อมากครับ หล่อที่สุดในสามโลกเลยครับ
นะลูกสาว แล้วมาหาแม่แม่ลูก นี่นกแก้วเรา
<laughs> เลิศที่สุด ชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมเปลี่ยนอีกไหม
ถ่ายได้เลยแม่
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมอ่ะน้องส้มน้องส้มมาถือคลิปให้แม่ก่อน เดี๋ยวแม่จะไปเซลฟี่
กดยังเนี่ย
เอาไหนตอบที่ไหนได้ที่ไหนสามขั้น ยืนแซ่ที่3 นาทีแล้วก็หนีจากผู้อื่น
ลานไทยยังไงดู ขอโทษนะค่ะฝนตกที่ตกเมื่อเลย แม่จะบอกว่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าสั่นหมอลำอยากเห็นอะไรก็ไม่กิน พวกมึงได้เอา ไปอยู่ มีปาก
เดี๋ยวให้แม่ต๊อกอะถ่าย
ปากแข็งจ้า
คุยอีกเวลา
จะได้ถามว่าอันนี้
แม่ต๊อกถ่ายแม่
แม่อะระวังอย่าให้แป้งโดนเสื้อลูกเด้อ ต้องบอกไว้ก่อน นะเดี๋ยวนะครับ
ร้าน
อันนี้เป็นภาพนิ่งนะ
ไอ้แกงทอดว่าคือบ่กินเนี่ยมันไม่มีแม่เจ๊
เอาถือไปเองไป
น้องส้มทีนี้
คลิปด้วยนะ
โอ้ยกว่าจะได้เข้าคิว สุดยอดเลยครับ โอเค น่ารักมากเลย
คำหอมที่ห้องไปใส่เจ้าบอกนะเดี๋ยวมันที่เนา
เป็นกำลังใจให้หนูทุกวันนะครับ ขอให้หนูเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะครับ
อยากสบู่ก่อน
เห็นบางหลายเห็นหยังกับขึ้นน้ำเหมือน <laughs> เห็นโพสหยังกับขึ้นน้ำตะลูกอย่างนี้ เป็นกำลังใจให้เด้อลูกเด้อขอให้เฮงๆนะครับ น้องส้มน้องส้ม มาจับวิดีโอต่อแม่จะถ่ายภาพนิ่ง จะถ่ายเอาเยอะๆฝากน้องบีไปฝาก
ที่เอาหาปู
ฝาก
เขาเรียกขอเล่นกินกับข้าวเหนียวมาเลยได้เด้อ อย่าบอกมันเปิดไข่ดีพวก
เมียมันดีเข้ามาเอาจากบูไฟเลยไปกินกับเขาว่า
เขาบอกเอาบูได้ไง
เอาก็เอาใช่ไหม
เขาคุณอะไรเด้อคนสวย สวยกว่าไหนบู
ถ้ามาสวยกว่าไหนนี่ยัง
อัน
มาสวยเปิดมานะเอ้ย
แม่อยากถามบักลาว่าเรื่องงานฉลอง
เปิดมงที่สวย
เดี๋ยวให้น้องถามก่อน
ว่าไง
แม่อยากถามบักลาเรื่องงานฉลองอะจะฉลองโบสถ์หรือฉลอง อีหยังที่วันที่24 25เดือนมีนาที่บักลาเว้าในไลฟ์สด
เจบ่มาปักหัว แต่ก็เจบ่มาปักหัวเจมาปักเกียก็บักหัวแห้งอย่างเงี้ย
มื้อใดมื้อใด
บ่มาปักม่วงไม่ว่าได้บักม่วง
เอาเสียงไม่หงเล่นก่อนเป็นบ่
โว้ย
อุ้ยก็ดีแท้
นี่ก็ให้เท่านั้น เรื่องมาก
เนี่ยน้องส้มเนี่ยพี่ส้มเนี่ยเขาอยากทำต้น
แนวนี้
มันมีกระถิ่นมาอยู่แล้วป่า
ถามหาปลาหมึกสด
ต้นผ้าป่ามาอยู่แล้วตอนนี้เพิ่นอยากได้ศาล
ถามหาบักเกีย มันเลยเสียงว่าก็ถอย
วัดแปะ
ที่ห้างก็มาไอ้อากู
อ้าวเจออย่างกระหันปะเนี่ย
น้องหนาว อยากออกมาหากินกู กูไข่
วัดโกกากตอนนี้มี
ไอ้ยี่มันเข้า
2,000แล้วจ้า
ไอ้
กูว่าดีเลย
ที่หา
แม่ข้าขายพวกเรา
ที่หาบัตรพวกหนูไปดูแลความเด้
บ่เอาหูเด้อ กูนี่เปิ้ลปลูกจะบอกจกจะบอกทับแป๊บเด้อ
พวกหนูไปดูแล บัตร คณะมิตรคณะวันๆเนี่ยว่าจะไปเช่าโรงแรม คณะว่าจะ
มึงไปจีบกูอยู่หน้าห้างนะ
ประโยชน์บรรยากาศ
มึงนั่นกูเลย